ดีนะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่นะนะ เร็วไม่มาเหรอ ถ้าใครไม่มาขอให้ไม่มีคู่เลย
เอาละครับเขาบอกว่าถ้าใครไม่มาจะไม่มีคู่นี่ออกมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ300คนได้แล้วนะฮะข้างหน้าข้างด้านหน้านะฮะ สุภาพสตรีครับเรียนเชิญข้างหน้านิดสักนิดครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องแพรวจะได้โยนใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทางนั้นเดี๋ยวเลยไปถึงโต๊ะท่านประธานนะฮะ เข้ามาทางนี้หน่อยนะครับใกล้ๆหน่อยนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับผมภาวนาให้น้องคนใส่เนี่ยฮะคุณสเลนเดอร์คนนี้นะฮะได้นะฮะ สาธุขอให้ได้สักทีเถอะ รถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้ว ยังเหรอฮะอ้าวครับ เอาละครับน้องแพรวครับถึงเวลาแล้วนะครับ และแล้วก็เป็นจริงนะฮะขอเรียนเชิญคนที่รับช่อดอกไม้ครับขึ้นสู่เวทีนะครับ ขอ